สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Film Twenty ช่องนี้มีแต่เรื่องหนัง อยู่กับผมตูนธนกฤษเช่นเคยนะครับ กลับมาพบกันแล้วกับรายการ Film Twenty รีวิว ครับ รายการที่เราจะหยิบยกเอาภาพยนตร์ที่มีความน่าสนใจนะครับมาพูดคุยกัน ซึ่งภาพยนตร์ที่ผมจะพูดถึงในคลิปนี้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่ภาพยนตร์ที่เพิ่งเข้าฉายใหม่นะฮะ จริงๆเข้าฉายมาสักพักหนึ่งแล้ว นั่นก็คือภาพยนตร์เรื่อง The Northman ครับ The Northman เป็นภาพยนตร์แนวแอคชั่นผจญภัยนะครับที่เล่าเรื่องราวการแก้แค้นของเจ้าชายไวกิ้ง ซึ่งเป็นภาพยนตร์ที่เข้าฉายในอเมริกาตั้งแต่เดือนเมษายนแล้วนะครับ แต่มันติดปัญหาอยู่ตรงที่ทางฝั่งบ้านเราเนี่ยไม่ได้ฉายในโรงหลักนะครับ ไม่ได้ฉายในเมเจอร์ไม่ได้ฉายใน เอส เอฟ นะครับ หนังได้เข้าฉายบ้านเราแบบจำกัดโรงฉายครับ รู้สึกจะมีฉายเฉพาะในโรงภาพยนตร์เฮาส์เท่านั้นนะครับมันก็เลยเป็นหนังที่ค่อนข้างน่าแปลกใจสำหรับผมครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่หนังอินดี้หรือว่าหนังจากเทศกาลประกวดที่เป็น production เล็กๆ เราถึงจะไปฉายแบบจำกัดโรงนะครับ เรื่องนี้เนี่ย The Northman เนี่ยเป็นหนังจากค่าย Universal Pictures ครับ ที่ใช้ทุนสร้างไปถึง เจ็ดสิบถึงเก้าสิบ ล้านเหรียญครับ ก็ไม่น้อยนะ มีอเล็กซานเดอร์ สกาสการ์ดครับนั่งแท่นเป็นโปรดิวเซอร์แล้วก็แสดงนำมีอัญญาเทเลอร์จอยเป็นนางเอกครับ แล้วก็มีนักแสดงรุ่นเก่าอย่างนิโคลคิดแมนมาร่วมแสดงด้วยนะครับ ซึ่งพอเราดูจากตัวอย่างดูจาก production ของหนังแล้ว ก็ไม่ใช่หนังฟอร์มเล็กที่จะไปฉายแบบจำกัดโรงครับ แต่ในบ้านเราเนี่ยถูกนำมาฉายแบบจำกัดโรงนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าตอนที่เขานำมาฉายที่เฮาส์เนี่ยผมไม่ทราบด้วยซ้ำนะครับว่ามีเรื่องนี้ฉายนะครับ เพราะว่าเราก็ติดตามทางโรงภาพยนตร์หลักๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเมเจอร์หรือว่า เอส เอฟ นะครับ ไม่มีโปรแกรมฉายของภาพยนตร์เรื่องนี้นะฮะ ผมก็เพิ่งมาทราบทีหลังว่าเออมันมีการฉายเรื่องนี้นะครับ แต่ฉายแบบจำกัดโรง เหตุผลหนึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของกระแสการตอบรับนะครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายมาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ย กระแสการตอบรับไม่ค่อยดีครับ ทำรายได้ไปเพียงแค่ หกสิบเก้า ล้านเหรียญเท่านั้นเองครับคือพูดง่ายๆก็คือหนังมันเจ๊งนั่นแหละนะครับ อาจจะเป็นเหตุผลที่โรงภาพยนตร์บ้านเราไม่นำเอาภาพยนตร์เรื่องนี้เข้ามาฉายนะครับ ก็ปล่อยคิวให้กับภาพยนตร์เรื่องอื่นๆที่คาดการณ์ว่าจะทำเงินมาฉายดีกว่าฮะ มันก็เลยทำให้ณตอนที่ภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายเนี่ยผมไม่ได้ดูนะครับ แต่ก็แอบมีความสนใจในภาพยนตร์เรื่องนี้อยู่นะครับ เพราะว่า นี่เป็นอีกแนวหนึ่งที่ผมชอบนะครับแนวแบบว่านักรบไวกิ้ง คือมันสนุกนะยิ่งเป็นซีรีส์ยาวๆยิ่งสนุกนะฮะเรื่องราวของชาวไวกิ้งเนี่ยและอีกอย่างหนึ่งก็คือผมก็อยากจะรู้ด้วยว่าทำไมคือหน้าหนังมันก็ไม่ได้ขี้เหร่นะฮะแต่ว่าหนังมันไม่ทำเงินฮะ ถึงขนาดว่าโรงภาพยนตร์บ้านเราไม่เอามาฉายเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรครับก็เกิดความสนใจแล้วก็สงสัยในภาพยนตร์เรื่องนี้จนล่าสุดครับมีการนำภาพยนตร์เรื่องนี้ลงทาง HBO นะฮะก็เลยทำให้ ผมเพิ่งมีโอกาสได้ชมครับ ซึ่งก็ต้องบอกก่อนว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นผลงานการกำกับของผู้กำกับโรเบิร์ตเอ็กเกอร์นะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยเราเพิ่งได้ชมผลงานของเขามา ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง The Lighthouse นะฮะแล้วก็ The Witch โรเบิร์ตเอ็กเกอร์เนี่ยเป็นผู้กำกับที่ค่อนข้างมีสไตล์เป็นของตัวเองครับโดยเฉพาะเรื่อง Mood and Tone ฮะ ดังนั้นพอมาถึง The Northman เนี่ยมันค่อนข้างมีเอกลักษณ์ชัดเจนนะครับว่าเป็นหนังของโรเบิร์ตเอ็กเกอร์ผมว่าความโดดเด่นของภาพยนตร์เรื่องนี้จริงๆอยู่ที่เรื่องของการใช้โทนภาพครับสำหรับคนที่เสพภาพยนตร์ในในเชิง art จริงๆนะครับผมว่าเรื่องนี้คุณสามารถเสพตรงนี้ได้นั่นก็คือการดีไซน์งานภาพครับ โทนภาพเนี่ยจะมีความแบบ มืดมืด dark dark หน่อยสไตล์ของโรเบิร์ตเอ็กเกอร์ รวมไปถึงการเล่นเทคนิคแสงเงาครับเรื่องนี้ใช้โทนภาพแบบเกือบจะขาวดำครับติดสีอยู่นิดๆครับแล้วก็เล่นเทคนิคเรื่องแสงเรื่องเงาเข้ามาทำให้การดีไซน์เรื่องงานภาพเนี่ยค่อนข้างจะน่าสนใจครับรวมไปถึงเรื่องของ Production Art นะครับองค์ประกอบศิลป์ต่างๆซึ่งหนังที่ใช้ทุนสร้างประมาณไม่ถึงประมาณเก้าสิบล้านเหรียญไม่ถึงร้อยล้านเหรียญเนี่ย ทำออกมาประมาณนี้ก็ผมถือว่าโอเคฮะมันก็สามารถดึงกลิ่นอายของความเป็นไวกิ้งได้นะฮะในระดับหนึ่งครับ ในส่วนของการแสดงก็ถือว่าอยู่ในมาตรฐานที่ดีครับอเล็กซานเดอร์ สกาสการ์ดอัญญาเทเลอร์จอยก็ถือว่าเล่นออกมาได้อย่างสมบทบาทแต่คนที่น่าสนใจที่สุดนั่นก็คือนิโคลคิดแมนครับในบทราชินี นิโคลคิดแมนในบทของราชินีเนี่ยดูเป็นตัวละครที่มีความน่าสนใจที่สุดครับเพราะว่าเต็มไปด้วย ความมีเสน่ห์และความมีมิติของตัวละครครับแถมมีเรื่องของการหักมุมอีกด้วยก็ถือว่าเป็นการหยิบเอานักแสดงรุ่นเก่ามาใช้งานแบบไม่เสียของครับ อีกส่วนหนึ่งที่ค่อนข้างจะโดดเด่นและน่าจะเป็นจุดขายอีกอย่างหนึ่งของภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับนั่นก็คือฉากแอคชั่นครับผมไม่ได้จะบอกว่าฉากแอคชั่นของ The Northman ยิ่งใหญ่อลังการครับแต่ความน่าสนใจของฉากแอคชั่นของ The Northman ก็คือ ความโหดความดิบความเถื่อนครับ The Northman เป็นหนังที่ได้เรท R นะครับดังนั้นเนี่ยความโหดเนี่ยจัดเต็มจริงๆฮะฉากแอคชั่นเนี่ยความดิบความโหดความเถื่อนมาครบจริงๆครับมีทั้งเลือดสาดปาดคอหัวขาดฮะสำหรับใครที่ชอบฉากแอคชั่นแบบเรท R เนี่ยถือว่าเรื่องนี้ค่อนข้างตอบโจทย์เลยทีเดียวครับ แต่ก็อย่างที่บอกครับความแอคชั่นของ The Northman เนี่ยมันอาจจะไม่ได้อลังการงานสร้างอย่างที่คาดการเอาไว้สักเท่าไหร่ครับ เราจะติดภาพกับหนังกองทัพไวกิ้งฮะสงครามไวกิ้งที่มีความยิ่งใหญ่อลังการฮะแต่สำหรับ The Northman เนี่ยต้องบอกว่ามันไม่ใช่ครับสเกลของหนังไม่ได้ยิ่งใหญ่ขนาดนั้นครับ เขาโฟกัสที่เรื่องของบุคคลฮะ หนังเน้นที่จะเล่าเรื่องราวของแอมเลตครับหนังจะเน้นไปที่การล้างแค้นของแอมเลตครับ ลูกชายของอดีตราชาที่เห็นพ่อของตัวเองถูกฆ่าต่อหน้าต่อตาเพื่อชิงบัลลังก์ครับซึ่งการกลับมาล้างแค้นของแอมเลตเนี่ยก็ไม่ได้เป็นการกลับมาล้างแค้นแบบยกทัพมาโจมตีฮะเป็นการกลับมาล้างแค้นแบบ one man show ครับหนังจะโฟกัสไปที่ความแข็งแกร่งของตัวละครพระเอกครับแล้วก็มีเรื่องราวของอาวุธวิเศษที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อโบราณเกี่ยวกับเทพของชาวไวกิ้งด้วยครับ ซึ่งในส่วนของเนื้อเรื่องเนี่ยต้องพูดกันตามตรงว่า มันค่อนข้างจะน่าเบื่อครับมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเดิมๆคลีเช่มากคือเราเสพเรื่องราวแบบนี้จนเราเบื่อฮะ ผมคนนึงฮะเบื่อมากกับเรื่องราวแบบว่า พ่อถูกฆ่าพระเอกต้องกลับมาล้างแค้นเราเห็นภาพยนตร์ที่เล่าเรื่องราวแบบนี้มาเยอะมากครับและก็ต้องบอกว่าวิธีการเล่าจังหวะในการเล่าของภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยมีหลายช่วงครับที่มันค่อนข้างจะอืดและน่าเบื่อเลยทีเดียวครับมันก็เลยทำให้ความน่าสนใจของภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยลดลงมาเยอะเลยทีเดียวครับดังนั้นถ้าถามผมณตอนนี้นะครับในช่วงที่ชมภาพยนตร์เรื่องนี้จบแล้วเนี่ย ผมต้องบอกว่าผมไม่แปลกใจเลยว่าทำไมภาพยนตร์เรื่องนี้ ถึงขาดทุนครับและไม่แปลกใจเลยว่าทำไมภาพยนตร์เรื่องนี้ถึงไม่ได้เข้าฉายในบ้านเราเหมือนภาพยนตร์เรื่องอื่นๆดังนั้น The Northman สำหรับผมครับผมให้คะแนนได้แค่ห้าเต็มสิบเท่านั้นครับ ซึ่งก็ต้องบอกก่อนนะครับว่านี่เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นครับอย่าเพิ่งตัดสินใจจนกว่าคุณจะได้ชมภาพยนตร์เรื่องนี้ฮะตอนนี้สามารถชม The Northman ได้แล้วทาง HBO Go นะครับสำหรับบ้านเราซึ่งทาง HBO ก็มีภาคไทยให้เราชมเรียบร้อยนะครับก็ไปติดตามชมกันได้ใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับสำหรับใครที่ชมภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปนะครับและสำหรับในคลิปนี้ผมตูนธนกฤษจากช่อง Film Twenty ช่องนี้มีแต่เรื่องหนังขอลาไปก่อนใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนก็กดเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Film twenty ช่องนี้มีแต่เรื่องหนัง